ครับครับ <laughs> เออตอนนั้น เก็บของกัน โอเคฮะสวัสดีฮะก็สำหรับ วันนี้นะครับเราจะมาเล่นเกม Shiness ตอนที่สามกันนะครับ ก็ ระหว่างที่หายไปเนี่ยผมไปฝึก มาสองตัวนะครับ ฝึก Shadow แล้วก็ ตัว คายาเน่นะครับ ให้มี skill magic ครบสี่อัน นะฮะ ก็ เราก็พร้อมลุยแล้ว นะครับ ก็เล่นภารกิจหลักกันเลยนะครับ ดูซิใครมาเนี่ย โชคดีนะเนี่ยที่พวกนายเจอฉันเนี่ย เอ้ยปกติแล้วอ่ะฉันเป็นผู้ชายที่ ชอบเล่นพนันนะแต่ตอนนี้ไม่ดีกว่านะ อ่ามาทำอะไรเนี่ย ฉันน่ะเป็นผู้ชายที่ ต้องหาหาทำธุรกิจกันรู้ไหม อ่าครั้งแรกที่ฉันมาที่เนี่ยฉันก็เจอพ่อค้าเยอะเลยนะแล้วเพราะว่าฉันอ่ะเป็นคนที่ชอบความท้าทายอ่ะนะฉันก็เลยตั้งกิลด์ขึ้นมา แล้ว ทำไมถึงมาที่นี่ก่อนเราได้ล่ะ มันง่ายมากไอ้พวกหนูฉันอ่ะเป็นผู้ชายที่ มักจะเดินด้วยเท้าอ่ะนะ <laughs> มักจะมาก่อนเสมอ เราอยากผ่านไปอ่ะก็ ขวางทางขวางทาง อ๋อนั่นเป็นคำพูดที่เยี่ยมมากเลยลูกชาย ถ้า นายต้องการผ่านแล้วก็จะต้องพิสูจน์หรือว่า ทำอะไรให้ฉันดูก่อน แล้วว่าเราต้องทำอะไรอ่ะ ก็ง่ายๆนะ ฉันอ่ะไม่ใช่ผู้ชายที่ยอมให้ใครผ่านได้ง่ายๆด้วยนะ มันมีสัตว์ประหลาดที่อาศัยอยู่บนภูเขานี้รู้ไหมมันชื่อว่าโคเกวน ถ้ามันเห็นนายแต่งตัวแบบนั้นมันจะฉีกเป็นชิ้นๆนะนะ ถ้า นายมีเสื้อผ้าใส่ดีๆแล้วก็ฉันจะให้ผ่านนะนะ หรือไม่ก็ ลองไปคุยกับ พวกพ่อค้าเจ็ดคนสิ อะไรนะ <laughs> ผมลองตอบกวนตีนได้ไหม หรือไม่ก็ มันไร้สาระมากเลยนะ เตรียมตัวโดนเตะหัวได้แล้วนายฮ่าฮ่าฮ่า นายคิดว่าฉันอ่ะเป็นคนที่นายชนะได้อย่างนั้นเหรองั้นมาเลยอ้าว เอาจริง เฮ้ยเก่งเหมือนกันนะ เราไม่ใช้ทางอ้อมนะครับเราใช้ทางตรงนั่นก็คือการ ไฟกัน นั่นเอง เมื่อกี้ผมไปฝึกตัวเอกมานะครับให้แคสเวทไฟได้เมื่อกี้นี้ รู้สึกผมจะติดสถานะใช้เวทไม่ได้เปล่าไม่แน่ใจ ยิงไปหนึ่งที อ่ะ ฉลาดนะ ทำไมหลายตัวจังหวะ มีเวทไฟแล้วต้องใช้ให้คุ้มนะฮะ เฮ้ย ตัวเอกตัวเดียวก็พอแล้ว วันพันแมนไม่ใช่ <laughs> เฮ้ยทำไมชีวิตมันเยอะจัง เออ เออพวกมันเยอะอะ ไอ้พวกนี้นี่ถ้าไม่ชนะได้ภายในเวลาจำกัดมันจะเรียกพวกมาเพิ่มหรือเปล่าไม่แน่ใจ ผมมี skill regen อยู่นะฮะ ไม่แน่ใจว่า skill regen หรือว่า เพื่อนช่วยฮิวให้หรือเปล่า อยู่ไหนวะ <laughs> ทำไมพวกมันเยอะจังวะ ผมพอลองผมลองใช้ถ้าไม่ตายติดติดกันแล้วมันจะ ได้เปล่าวะ เฮ้ย มันชอบเรียกพวกฮะ สตันด้วย เอ้ย ก็ถือว่าบอสตัวนี้ก็ ไม่ใช่เล่นๆนะ ไม่ใช่เล่นๆนะ เนี่ยทางที่ดีที่สุดคือทางตรง <laughs> ฉันเห็นนายอะสู้กับ เจ้าบ้าบาโกกิวนะบาโกก พวกเนี้ย อะไรอะ ที่พยายามผ่านไปอะก็ยังเป็นเด็กๆอยู่นะ บาโกกบอกว่า บาโกกอ่ะก็ ปล่อยให้พวกนั้นขึ้นไปบนภูเขาแล้วก็ แพ้นะ ถ้านายพยายามสู้กับบาโกกแล้วก็จะต้องมีเหตุผลที่ดีแน่ๆเลยที่จะต้องขึ้นไป ก็แค่ระวังตัวไว้อะนะ เพราะว่า ฉันอ่ะ เห็นคนน้อยมากที่ขึ้นไปแล้วกลับมา ได้ยินว่ามี สัตว์ประหลาดตัวใหญ่ที่สวมหน้ากากอยู่อะนะแล้วก็จับพวกนักเดินทาง ที่หลงทางเข้าไป พวกเราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นนะก็ขอให้โชคดีขอให้ชิปกป้องเจ้า โอเคฮะ ผมไป regen เอช พี แป๊บหนึ่ง <laughs> โอ้ยสู้หนักอยู่นะ โหจากสามสองเป็นสามห้าคิดดู อี เอ็กซ์ พี ขึ้นรัวๆนะ ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับ เฮ้ยมีโน้ตด้วยนะ เราสามารถใช้ potion ตัวนี้ในการ ย้อนกลับมาได้นะฮะ โอเคนะ เราก็จะลุยกันเลย ชิยาโวเมลเทนนะครับที่ที่มีสัตว์ประหลาดอยู่ โอเคครับเรามาถึงภูเขาแล้ว เป็นภูเขาหิมะ อ่ะฉันเห็นบางอย่างนั่นเขาไง คอกูเอ็นล่ะ อย่าตกใจไป พวกเราถ้าพวกเราอยู่ด้วยกันพวกเราก็มีโอกาสชนะมันได้ อยู่บนนู้นนะ โอเค save ก่อน อยู่ใกล้แค่นี้เองเหรอ แต่เราต้องไปตรง นู้นเลยนะ โอเค นี้ ก็ หาทางไปเรื่อยๆนะ นี้ก็จะเป็นทางลงนะ เอ้ยขึ้นไปได้ไหม สำรวจข้างล่างก่อนก็ได้นะ รู้สึกว่าข้างล่างน่าจะมีอะไรบางอย่าง มีกับดัก แล้วก็มีอันนี้ ปีนลงมาได้นะ เฮ้ย เจ๋ง ลงมาใต้หมอก แต่ถ้าล่วงลงไปนี่ตายนะ ต้องดูพื้นดีๆนะ แต่ถ้าลงไปฝั่งนู้นนะผมก็ไม่แน่ใจว่ามีวิธีที่แบบขึ้นมาหรือเปล่า ดูดูก่อน น่าจะอ้อมไปทางนู้นได้ อันนี้มี monster เคสุดแล้วนะ ก็แถวนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะเดี๋ยวขึ้นไป ข้างบน ไม่อยากปะทะกันตอนนี้ เก็บแรงไว้ก่อน โอเคนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปหา อ้าวหายไปแล้ว <laughs> เฮ้ย อ่ะทีเดียวจอด โอเค เดี๋ยวเราลองสำรวจดูนะครับว่ามีอะไรบ้างตรงนี้ มีแค่อันนี้ ครับ แล้วเมื่อกี้โคคูเอ็นนี่หายไปละ อันนี้ลงได้ไหม ปึ้ง อ้าวไม่ได้ นี่จะต้องมีกลไกอะไรบางอย่างหรือเปล่าไม่แน่ใจ มีรูปตาช่างด้วยนะ เราต้องยกอันนี้ขึ้นมาครับซึ่ง ผมก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงบ้าง ชาโด ชาโดมีหินอยู่นะ ผมเอาหินปาลงไปได้ไหม อ่า สุดยอด นะครับนั่นแหละ เรียบร้อย ง่ายๆไม่น่าจะมีอะไรนะ ไป เราต้องเข้าไปบวกนะ นั่นคือวิถีของเรา ไอ้ตัวนี้ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย โคตรเก่ง ไม่ต้องคิดอะไร <laughs> ใช้ท่าไม่ตาย ง่ายๆเฮ้ย มาแล้ว โอเค จุดเซฟ ถ้างั้นสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอ แค่นี้ก่อนดีไหม ผมรู้สึกว่า ได้ได้กี่ชั่วโมงเราไม่แน่ใจนะ ต่ออีกนิดก็ได้นะ แถมแถมแถม ผมจะลองสำรวจรอบๆก่อนว่ามันมีอะไรบ้าง ตรงนี้มันเป็นประตู โอเค ผมเข้าไปสำรวจเล่นๆได้นะ ไว้ เออ โอเค easy easy ฟาร์มของแป๊บหนึ่ง นะครับ อันนี้ นะครับ ผมขอ โป๊กกี้มา เพราะว่าตัวที่แก้กับดักได้มีแต่โป๊กกี้นะ นี่ฮะ จบ เข้าไปเลย อันนี้ เป็นกุญแจ น่าจะเป็น puzzle อะไรบางอย่าง มีสัญลักษณ์ของคายาเน่นะตรงนี้ อันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ของคายาเน่เหมือนกัน ส่วนข้างล่างนะครับ ข้างล่างผมไม่เจออะไรนะ เราขึ้นไปดูตรงกลางนะครับ ว่าตรงกลางมีอะไรหรือเปล่า ตรงกลางไม่มีอะไรนะครับ เหมือน ยกน้ำหนักขึ้นมาเฉยๆนะ เพราะฉะนั้นผมจะเรียกคายาเน่มา ชั่วคราวนะ มีรูปตาช่างนะครับ ให้กายาเน่ทำอะไรวะ อ่าเขาบอกว่าทักษะควบคุมของฉันน่ะสามารถใช้กับชิเมนฮีโร่ด้วยนะ อย่าลืมซะละ ชิเมนฮีโร่ อันไหนอ่ะ เหมือนมันใบ้มาแล้วนะ ชิเมนฮีโร่ อ๋อ <laughs> ของชิเมนฮีโร่นี่คือของชาโดป่ะ คืออันนี้ แล้วไงต่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามา วางไว้ตรงนี้ โอเคนะครับ get ละ แล้วก็อีกข้างหนึ่ง เอ้ย โอเคนะฮะ แก้ puzzle เสร็จแล้วเราก็ไปเอาของกัน กุญแจเนี่ยจะช่วย เราในการเดินทางขึ้นภูเขานะครับ คลิปคีย์ เอาไว้ทำอะไรไม่รู้นะ เก็บไว้ก่อน นะครับสำหรับคลิปนี้งั้นก็ขอ จบเพียงเท่านี้ก่อนนะผมจะไปเซฟนะแล้วก็ ครับ เฮ้ยอย่ามาจ่อหลังนะ โอเค ถ้างั้นคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย